สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมต้องระวังการอาบน้ำบ่อยเกินไป ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการอาบน้ำบ่อยเกินไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าตัวเราไปสกปรกเปื้อนโคลนเปื้อนฝุ่นมาแล้วไม่ควรอาบน้ำนะครับแต่หมายความว่าในบางคนที่แบบ จริงๆเนี่ยตัวก็ไม่ได้เปื้อนอะไรแต่อาบน้ำบ่อยเพราะเข้าใจว่าการอาบน้ำบ่อยทำให้ผิวหนังสะอาดแล้วมันจะปลอดจากโรคปลอดจากการติดเชื้อนะครับ ทีนี้ มาดูว่าอาบน้ำบ่อยแล้วเป็นยังไง อันแรกเลยคืออาบน้ำบ่อยเนี่ยทำให้เกิดผิวแห้ง เมื่อผิวแห้งมากๆเนี่ยจะเกิดการคัน เมื่อคันมากๆเราก็จะเกาบางทีก็เป็นแผลบางทีก็เป็นรอยถลอกนะครับ อันที่สองคือ การที่ผิวแห้งเกินไปเนี่ยมันจะง่ายต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย และก็ง่ายต่อการที่ สารที่ทำให้เราแพ้เนี่ย จะเกิดปฏิกิริยากับผิวหนังนะครับ นอกจากนี้ การอาบน้ำมากเกินไปเนี่ยยังเป็นการทำลายแบคทีเรียปกติซึ่งไม่ก่อโรคที่อยู่บนผิวหนัง ทำลายแบคทีเรียตัวนี้ออกไปทำให้แบคทีเรียชนิดอื่นที่เป็นแบคทีเรียก่อโรคสามารถทำให้เกิดโรคที่ผิวหนังได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการอาบน้ำที่ใช้พวก ฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายมันจะทำให้เชื้อแบคทีเรียปกติที่ผิวหนังเราที่มันอยู่แล้วที่และไม่ก่อโรคและเป็นตัวคอยป้องกันไม่ให้แบคทีเรียก่อโรคชนิดอื่นเข้ามาเนี่ย มันตายไปด้วยนะครับ อันที่สี่ การที่ระบบต่อต้านเชื้อโรคที่ผิวหนังจะทำงานได้เนี่ย มันจะต้องคอยได้รับการกระตุ้นจากเชื้อแบคทีเรียปกติที่ผิวหนังเป็นระยะระยะ ครับ ซึ่ง ถ้าเมื่อเราอาบน้ำบ่อยแบคทีเรียปกติที่อยู่ที่ผิวหนังที่ไม่ก่อโรคเนี่ยมันก็จะไม่ถูกกระตุ้น มันทำให้ผิวหนังเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ที่ลดลงนะครับอันนี้คือผลเสียของการอาบน้ำบ่อยเกินไปนะครับ ก็อาบตามความจำเป็นนะครับถ้ามันสกปรกมากเราก็อาบถ้าไม่มากเราก็อาบ ในเมืองไทยหน้าร้อนเนี่ยก็อาบเช้าครั้ง ก่อนนอนครั้ง นะครับ ถ้ามีสกปรกเพิ่มก็อาบเพิ่มเข้าไปเป็นพิเศษแต่อย่าพยายามอาบน้ำบ่อยๆเพราะคิดว่า อาบบ่อยๆแล้วผิวหนังสะอาดแล้วจะปลอดโรคนะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ร้อนรุ่มดังเพลิงไหม้หัวใจ จะร้อนไปทำไม ก็แค่ความรักถูกเผาด้วยไฟ ไม่ใช่ไฟอะไร ที่ไหน ก็ไฟในใจสร้างขึ้นเอง ใครใคร ก็ทำเราร้อนไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำตัวเอง จำไว้ ใครๆก็ทำเราร้อนไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำตัวเอง เขาทิ้งเรา ก็ปล่อยเขาไป อย่าไปคิดแค้นใจ เขาไม่รักก็ไม่เป็นไร อย่าไปคิดติดใจ ให้ปล่อยเขาไป เขาไม่รักเราแล้ว เรายิ่งต้องรักตัวเอง ใครใครก็ทำเราร้อนไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำตัวเอง จำไว้ ใครๆก็ทำเราร้อนไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำตัวเอง